รู้ศักดิ์สิทธิ์ทำได้ไม่ยาก สมัยที่ภาวนาเอาเป็นเอาตาย เพราะอยากเป็นอรหันต์ ในวงเล็บ ปี 2535 เป็นต้นมา สภาพป่าไร้ผู้คน ไร้หนทางจะติดต่อกับมนุษย์ ภายหลังป่าถูกเผา ความกำสดของป่ากระจายรอบตัว หน้ากุฏิที่นั่งภาวนาทุกวัน เห็นตอไม้ไร้ใบทุกวัน ผ่านมาจนวันหนึ่ง มันเสมือนมีฝนโปรยน้อยๆ รุ่งเช้า ตอไม้ที่อยู่ข้างหน้ากุฏิ เต็มไปด้วยพุ่มใบสีสวยงาม ดิฉันคิดถึงความรู้เรื่องการสังเคราะห์แสง ที่ต้องการ main factors คือแสง น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วทำไมพุ่มใบ ในวงเล็บเต็มต้น เกิดตอนกลางคืน ในวงเล็บ คืนเดียวก็เต็มพุ่ม อัศจรรย์จริงหนอ เมื่อทราบว่า อภิธรรมของเถรวาทสรุปไว้ว่า มนุษย์เกิดจากกรรม ถึงอสัญญกรรมก็ตาย แต่ต้นไม้เกิดจากอุตุ ในวงเล็บ สมบัติกายภาพ ดิฉันสรุปว่า นี่คืออำนาจอิทัปปัจจยตา ในวงเล็บ คุมจักรภพ ที่ต้นไม้ดึงมาจากธรรมชาติ เพื่อมาต่อชีวิตของมันหลังเป็นตอตะโก ในวงเล็บ แต่รากยังอยู่ ลำต้นข้างในมีท่อลำเลียง ไม่ตาย ถ้าการภาวนาทรงตัว รู้ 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 ไม่ใช่รู้อะไร สติสัมปชัญญะ คือรู้อะไร เป็นสังขารธรรม มันคือกุศลสังขารทั้งนั้น ไม่ใช่โลกุตระกุศล ถ้าเราศรัทธาในคุณของพระนิพพานว่า อัศจรรย์ยิ่งหนอ เราหยุดคำถามจากสมองให้ได้ ในวงเล็บ สักครู่หนึ่ง เราอย่าให้ความหมายของขันธ์ห้า โดยเฉพาะเวทนาขันธ์ สภาวะนี้คือ สภาวะรู้ชัด รู้ชัดเท่าไหร่ ขึ้นกับวสีการน้อม เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุทำงาน มันจะน้อมธรรมธาตุ ในวงเล็บ ที่เป็นปริศนาธรรมที่จิตตั้งไว้ และความอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นเรียกว่า น้อมผ่านอายตนะนิพพาน ความศักดิ์สิทธิ์ทุกชนิดในวงเล็บ น่าจะทำได้ผ่านวิธีนี้ แม่ชีดร.ไพเราะ ทิพยทัศน์ 15 ธันวาคม 2563